มามาขับมา ขี่มาขี่มา ขี่มาเลยขี่มาเลย ขี่มาขี่มาขี่มาเรื่อยๆเดี๋ยวขี่รถกระแนมทางสิล่ะขี่มา มาแนมทั้งขาปั่นขี่รถต้องแนมทางตัวมา มาเร็วๆมามา มันปั่นถึงหน้าไปไหนที่มันเนินดึกแห้งๆ มันก็ถอยกลับคืนทีเอากลับคืนเนาะถอยกลับคืนทีล่ะ
กลับเดิน
กลับคืนเออนั่นละนั่นละเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวไหมเลี้ยวไหมเอาหักคอนไปไหม
ไอ้กงเก่ง
หักไปทางหีแม่ว่านหรือให้ไป
กงอ่ะหมดจังอ่ะ
บ่ตกบ่ตกอ่ะ บ่ตกครับบ่ตกไปเลยมัน
เก้าไก่
วิดคอยมันตรงทีละมา
กง
ตรงแล้ว
กงกง กระเด็นดม
ลูกเอาหมุนมันมาทางนี้ติล่ะ
กังนี
เออได้เหีย
้
เออนั่นละนั่นละมาเลยบัดนี้ เออนั่นละนั่นละ ปันมาเลยบัดนี้ เออนั่นละ ขี่มา ขี่มาอีก เร็วๆหมา
หมา
น้าอ้วนขี่มา ขี่มาเลยวะ ขี่มาเลย ขี่มาขี่มาขี่มาเรื่อยๆ เออนั่นละ
เขาครึ่ง
เออขี่มาถึงแล้ว